Is listen to me. I'm back. สวัสดีพี่ๆทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เจลีน่าก็กลับมาทำคลิปแล้ว โอเคทุกคนวันนี้ เจก็ กลับมาทำคลิปในช่วงเว้นลูกอมดาวเลยนะทุกคน คือแบบ โอ้ my god คือลูกอมดาวครั้งนี้เจก็จะสนใจ costume ของน้องคารินนะจ๊ะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจเข้ามาในเกมแล้วนั่นแหละ มันก็เลยไม่ได้ขึ้นแบบร้านค้าลึกลับร้านค้าอะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็วันนี้ มีกล่องนี้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ก็คือกล่องอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ เพราะว่าเจไม่ได้เข้าเกมนานมาก แล้วพอกลับเข้ามาเล่นใหม่แล้วมันก็มีกล่องแบบนี้มา เดี๋ยวจะลองสุ่มดูเลย ตอนนี้เรามี ลูกอมดาวอยู่ 83,100 นะทุกคน ตีว่าแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเรา จะไปสุ่มกันเลยดีกว่า มันการันตีเนาะ มันก็การันตี 3,000 นั่นแหละ กดให้หมดเลย โอเคเลย อุ้ยเลิศอยู่นะ อุ้ยแล้วนี่ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็น อีเวนต์ login พิเศษ ร้านค้าลูกอมดาว ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพิเศษ S บวก ว้าว น่าสุ่มมากเลยดูสิ จะเป็นจี้เครื่องรางแบบไหนกัน เริ่ม อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ป ตำนานสุด จี้ต่อไป ว้าว เมื่อก่อสร้างก็ย้ายไปยังตำแหน่ง อันนี้ก็จะเป็นคอน teleport นะจ๊ะ เลิศเลิศเลิศ ไม่เคยมีนะ คอน teleport เนี่ย แล้วแบบ ทุกคนสุ่มได้จี้อะไรกันบ้าง ทุกคนได้กล่องนี้ไหม ถ้าได้กล่องนี้ก็ ลองมาพิมพ์คอมเมนต์บอกใต้คลิปเจดูนะว่าได้กล่องนี้แล้วแบบสุ่มได้จี้อะไรกันบ้างนะจ๊ะ หมีทำลายเต่าเนาะ อ๋อก็นี่ก็ได้อยู่นะ โอเค นี่เลยเป็น signature ของวันนี้นะจ๊ะ ก็คืออันนี้เลย นี่เลยจ้ะทุกคนอัญมณี costume ไซเบอร์คารินนะจ๊ะ ก็คือเจสนใจอันนี้สุดๆ เพราะว่า เราอะมี เคยทำคารินไปแล้วเนาะ นี่คอสอัญมณี costume ไซเบอร์คารินนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะทุกคนอัญมณี costume ไซเบอร์คารินนะจ๊ะทุกคนก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉัน 70% ฝ่ายตรงข้ามมาเบิลกระจายหายสาบสูญไปเลยนะจ๊ะทุกคน ซึ่งถ้าเราใส่ costume แล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนร่างกันเป็นร่างที่แบบว่า เป็นคารินเวอร์ชันแบบอ๋อผีสาวทะเลเนาะก็คือสวยมาก มีแบบมงกุฎของนี่ด้วยเทพีเสรีภาพหรือเปล่า อุ้ยเลิศๆนะจ๊ะ คือจะอยากได้ไง ตัวตำนานก็ยังไม่มีนะทุกคน นี่ไงจ๊ะ อ้าว คารินนี่ไง เรายังไม่มีตำนานนะจ๊ะทุกคน มีให้ทำตำนานหรือเปล่า แรงมากนะทุกคน มีให้ทำ costume น้องคาริน แต่ไม่มีให้ทำตำนาน โอ้ my god แรงเกิน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยดีกว่า ด้วยงบวันนี้นะจ๊ะ อุ๊ย เรามีในนี้อีกหรือเปล่า รับ มา นี่ไง นี่ไง เราจะมาสุ่มหาอัญมณี costume ไซเบอร์คาริน ในงบ 2,000 เอ้ย 23,900 นะจ๊ะ แล้วก็เราก็มีลูกอมดาวอยู่ 93,000 ดูซิว่า ลูกอมดาว 150,000 เราจะหมดไปเท่าไหร่นะจ๊ะ ซึ่งการสุ่มครั้งนี้นะจ๊ะทุกคน ก็คือจะเป็นแบบแจ็คพอตนะ ก็คือสุ่มทีละ100 rate ไม่ต้องดูหรอก
สุ่มไปเลยเพราะว่าเรารวยไง ไปกันเลย300 300อย่างน้อยสุ่มทีนึงก็ให้ได้สัก300ยังดีเนาะที่200,000 500เลิศ มันต้องแบบนี้700อุ้ย costume winter 500 300 500 300หมดเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้ดู กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ สุ่มให้หมดไปเลยอีพวกแบบเศษ2,000เนี่ยสุ่มไปเลยเพราะว่าเรารวยมาก เป็นไงกันบ้างทุกคนไม่ได้เจอกับน้องเจลีน่าเป็นระยะเวลา1 เดือนคิดถึงน้องเจลีน่ากันไหมจ๊ะ น้องเจลีน่าหายไปนานเกินไง และแบบชอบมามาหายหายด้วยนะแรงมาก ใจจริงใจก็ไม่อยากจะหายไปหรอก แต่แบบ ช่วงนี้เจก็ทำงานนะจ๊ะทุกคนแล้วก็แบบไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยเนาะ แต่เดี๋ยวเจจะพยายามหาเวลาว่างนะจ๊ะเพื่อมา เล่นทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ไหนไปดูสิ รับหมดเลย 2,900เราก็ได้ไปมาประมาณ 12,000 เนาะก็ได้อยู่นะแต่เราก็ได้เพชรคืนมาด้วยนะจ๊ะเลิศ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  สุ่มไปเลยเพชรคืน ตอนนี้เราต้องหา costume อีก 50,000เหรอ โอ้ my gosh เพื่ออัญมณี costume ของน้อง คารินเราจะไม่ยอม ฉันอยากได้ ขออภัยในความเสียงรถ10 ล้อนะจ๊ะทุกคนเพราะตอนนี้เจมาอัดข้างหน้าเนาะข้างหน้าบ้านแล้วแบบ โอ้ my god รถดังอีกแล้ว อ๋อรถ เดี๋ยวเจจะลองเปลี่ยนแอปตัดต่อดูนะทุกคนว่าแอปตัดต่อนี้มันจะลบเสียงรบกวนให้เราหรือเปล่า ถ้าแบบถ้าคลิปนี้ปล่อยไปแล้วแบบทุกคนได้ยินเสียงรบกวนเบาๆหน่อยก็น่าจะทำได้แหละเนาะ กดไปยาวๆจ้า เราจะได้ไหมนะ ไหนไปดูก่อน ข้ามไปเลยเพื่อความเร็วเร็วหน่วยสิบร้อยพันหมื่น17,000โอเคเราต้องหาอีก30,000สู้ อุ๊ยชิบหายละ ไปเผลอกด10เพชรละ ปั๊บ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 500เลิศ ฉันไม่อยากได้ลูกบาศก์เลยอะ แล้วก็ไม่อยากได้ทองโอ้ my gosh มาเลย700 700ปังๆเลิศ500 100,000ทองสมบัติกี ทางกีกีอุ้ยได้1,000เลิศ โอ้ my god ให้ลูกอมดาวฉันเถอะ เท่าไหร่แล้วเนาะ โอ้ my gosh อีกเท่าไหร่นะ เราจะได้ไหมนะทุกคนเอามาใจช่วยน้องเจลีน่ากันเถอะ 3,000 เพชรก็ได้นะเลิศอุ้ย costume รายรอบตัวเลยเมื่อกี้ รถกำลังจะมา แวว ว้าว 1,000 เลิศ มาทุกคนดูซิเท่าไหร่ละ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
อีก 5,000 ทุกคน เรามาเคาน์ดาวน์กันดีกว่า 5,000 4,500 500 นำอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความง่าย 500 แล้วนะ 1,000 1,300 2,000 2,500 3,000 3,500 4,000 4,300 4,700 5,000 What the fuck อีก100เดียว โอเค ได้แล้ว เลิศเลิศเลิศ ว้าว ปิดแล้วนะจ๊ะ เราจะไปเอา costume น้องคาเรียกันเลยดีกว่า มาแล้ว มาแล้ว ขอแลกเลย อันนี้มี costume ไซเบอร์คารินนะจ๊ะ แลกมาละ เราจะมาใส่ให้ทุกคนดูเลยจ้ะ เพื่อ ทุกคนจะได้ไม่ต้องคาใจเนาะ อุ๊ย แล้วมันต้องไปรับก่อนหรือเปล่า นี่ไง Oh my god มาทุกคนเรามาจะมาแปลงร่างน้องอีโวคารินให้กลายเป็น ร่างเซ็กซี่ซูซ่ากันเลยดีกว่า นี่นะจ๊ะก็จะเป็นอัญมณี costume อันแรกเนาะของไอดีนี้หรือเปล่า Oh my gosh ติดตั้ง costume สำเร็จ Oh my gosh น้องคารินมี costume แล้ว เป็นไงกันบ้างจ้ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจลีน่ากันด้วยนะจ๊ะทุกคน ก็เดี๋ยวเจก็จะพยายามทำคลิปลงรัวๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เบื่อแบบทุกคนอยากดูคลิปเจ แต่ว่าน้องเจลีน่าเนี่ยเม็ดเยอะเนาะ ไม่มาทำคลิปง่าย โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยเจก็มีโปรเจกต์ใหม่นะทุกคน นั่นก็คือเกม Wrestling Revolution 2D นะทุกคน ถ้า ถ้าว่างตอนไหนก็เดี๋ยวมาทำให้ดูนะ แบบจะเป็นเรื่องราวแบบมวยปล้ำแบบเกมมวยปล้ำแบบอ๋อเลิศๆนะทุกคน โอเค ยังไงเดี๋ยวมาบอกทีนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละเนาะ โอเคทุกคนไปแล้วนะจ๊ะทุกคน บาย